อย่างนี้ร้านเปิดมานานแล้วหรือยังคะ
ตั้งแต่รุ่นทวดครับ
รุ่นที่สี่แล้ว
เก้าสิบร้อยปีได้แล้วครับ
ขิงซอยซีอิ๊วดำ อันนี้น้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มไก่ทอด
ขนมเบื้องไทยอันนี้ตัวนี้เป็นแป้งถั่วนะคะ
เพราะว่าแป้งอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นที่ไหน
อ๋อจะเป็นแป้งถั่วไม่ค่อยมีแล้วค่ะ น้อยน้อยเจ้า น้อยเจ้าที่จะทำน้อยเจ้า
อุ้ยตัวเล็กดีนะเนี่ย ตัวเล็กดีเนอะไม่ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินทราบแล้วเปลี่ยน เนี่ยสวยภูเขาทองเคยขึ้นไปข้างบนยัง แล้วก็วัดสระเกศเป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยานะคะสวัสดีค่ะตอนนี้ต่ายอยู่ถนนจักรพรรดิป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน โหวัดใหญ่ขนาดไหนเนี่ยต้องมีแผนที่ในวัดด้วยนะเนี่ยสว่าวัดใหญ่มาก อ๋อศูนย์การค้า พอออกมาจากวัดนี่เลยศูนย์การค้าวรจักรภูเขาทองมีวงเล็บด้วยภูเขาทอง นี่ร้านอยู่ตรงข้าม ตรงนี้เป็นโรงเรียนวัดสระเกศ ร้านอยู่ตรงข้ามวัดเลยนะคะ ข้ามเลยนะ วันอาทิตย์ถนนโล่งรถโล่ง ตึกก็ยังเป็นตึกไม้ตึกโบราณสองชั้นอยู่เลยนะ โอ้ลูกค้าเต็มเลยหน้าร้านรอคิวกันอยู่ต้องจดชื่อด้วยนะเหมือนจองโต๊ะจองคิว รถเมล์ที่ผ่านนะคะมีสายแปดสายสิบห้าสายสามสิบเจ็ดอ้าวกากบาทไม่มีแล้วก็สายสี่สิบเจ็ดสายสี่สิบเก้าข้างๆเซเว่น ห้ามจอดรถตั้งแต่หกโมงจนถึงสามทุ่มทุกวัน เปิดหกโมงจนถึงบ่ายสองหยุดทุกวันจันทร์ เจ้าของร้านเจ้าของร้านเจยี
ค่ะ
ปัจจุบันคุณยายยังอยู่ไหมคะ
ปัจจุบันคุณยายเสียได้แล้วค่ะ ปีนี้เข้าปีที่แปดแล้วค่ะ ต้มไก่หุงข้าวจะอยู่ข้างหลังค่ะ ครัวจะอยู่ข้างหลัง
เข้าไปดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ สุก นี่เป็นหลังหลังครัวค่ะ นี่ก็จะเป็นหม้อต้มไก่
อันนี้คือต้มไก่แล้วนะคะ
ใช่
อย่างนี้หม้อใหญ่ขนาดนี้ใส่ไก่ได้กี่ตัวคะ
ใหญ่ขนาดนี้ถ้าตัวเล็กได้สักสิบห้าตัวยี่สิบตัวได้ค่ะสิบห้าล้อมแล้วก็อีกห้าตัวจะอยู่ตรงกลาง เราจะใช้อะไหล่ด้วยค่ะ พวกอะไหล่เป็นน่องสะโพก
อ๋อเรียกว่าอะไรก็คือเป็นชิ้นส่วนของไก่
ใช่ค่ะ
ไก่อายุเท่าไหร่ยังไงไหมคะ
ไก่คือดีลกับยายไว้ตั้งแต่สมัยยายทำสี่สิบห้าสิบปี
ตั้งแต่รุ่น
เหมือนดีลกันเอาไว้ว่าเอาโอเคเอาไซส์ใหญ่ สามโล ตัวละสามโลขึ้นไป
แต่สังเกตไก่นี่ยังเต่งๆเด้งๆอยู่เลยอะ ร้านเปิดแต่เช้าเลย อย่างนี้เตรียมตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ก็มากันตีสอง
เริ่มตั้งแต่ตีสอง อันนี้จะใส่พวกกระดูกไก่
ใช่ค่ะ อันนี้คือกระดูกไก่ก็คือเวลาเราสับเลาะกระดูก แล้วก็ไม่ต้องรอให้เนื้อมันหมดมีสักนิดหน่อยให้พอมันมีรสชาติ เป็นน้ำซุปตุ๋นเพื่อที่จะมาหุงข้าวอะค่ะ ก็ใช้เวลานานนิดนึง
กระดูกเอามาต้มน้ำซุป
เนื้อก็ขาย แล้วก็หนังหนังไก่ทอดก็จะมีหนังไก่ทอดค่ะ แล้วก็เอามาหุงข้าวต่อ ข้าวมันจะหอมอะค่ะ
ข้าวที่มันๆนี่ก็คือว่าใช้น้ำจากไก่ที่เราต้มนะคะ
ใช่มีส่วนด้วยค่ะ หนูจะใช้น้ำอันนี้ด้วย แล้วก็จะมีตัวมันไก่มาเจียว แล้วก็เอาน้ำมันที่เจียวกับมันไก่มาเจียวกระเทียมอีกทีนึง มันก็จะเป็นตรงนี้ที่ตักเพิ่มลงไปอะค่ะ ตอนที่หุงข้าวเสร็จ แล้วก็เป็นข้าวสาร
ข้าวสาร
จะเป็นข้าวหอมมะลิเก่าค่ะ
หอมมะลิเก่า ต้องใช้ข้าวเก่าเพราะอะไรคะ
ข้าวเก่ามันจะมีความรัดตัวมากกว่าค่ะ
โอ้แต่ไม่สวย
แล้วมันก็จะเรียงตัวมากกว่า เอกลักษณ์ก็คือร่วน ไม่แข็ง ไม่แฉะ
อย่างนี้เปลี่ยนยี่ห้อไม่ได้เลย ไม่งั้นเดี๋ยวการใส่น้ำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ข้าวจะไม่เหมือนเดิม โอ้และอันนี้มีตาชั่งด้วยก็คือได้มาตรฐานได้เท่ากันทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ เท่ากันทุกคน นี่เป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะคะ
ใช่ค่ะ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว เอาเชิญค่ะ เป็นขิงซอยค่ะ เราใส่พริกขิงไป
แล้วข้าวมันไก่นี่เรียกว่าเป็นสูตรอะไรคะ
ต้นตระกูลเป็นไหหลำครับ
อย่างนี้ร้านเปิดมานานแล้วหรือยังคะ
ตั้งแต่รุ่นทวดครับ
รุ่นที่สี่แล้ว
เก้าสิบร้อยปีได้แล้วครับ
สมัยสงครามโลก
ใช่ครับก็คุณยายเล่าให้ฟังก็ตั้งแต่สงครามโลกเลยตั้งแต่หาบขายแล้วก็จะมีเรื่องที่หลบสงคราม
หาไปหลบระเบิดไป
ครับไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็ประมาณนั้น
อย่างนั้น
แรกเริ่มเดิมทีเขาหาบขายในตรงวัดคอกหมูครับ ร้านอยู่ตรงวัดคอกหมูตรงเส้นดำรงรักแล้วก็ค่อยๆขยับมาตรงแยกแม้นศรี แล้วก็มาขยับมาที่ปัจจุบันนั้นตรงนี้ก็ประมาณสี่สิบปีแล้วครับที่นี่
จานนี้พิเศษ เจ็ดสิบบาท ไก่ต้มกับไก่ทอด จานธรรมดานะคะ หกสิบบาท เพราะว่าที่ร้านทำเอง ขนาดซีอิ๊วดำก็ทำเอง ชิมซีอิ๊วดำเลยละกัน คือไม่ค่อยเห็นร้านไหนที่ทำซีอิ๊วดำเอง ค่ะ มาแล้วนะคะสามชั้นต้มเค็ม เออซีอิ๊วดำเค็มๆเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆซ่าๆ เค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆซ่าๆซีอิ๊วดำ อ่าไก่ทอดไก่ทอดกินก่อนเพราะเดี๋ยวไม่กรอบ
พริกน้ำส้มค่ะ
ค่ะกินคู่กับสามชั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวชิมข้าวเปล่าๆก่อนนะคะข้าวเปล่าๆสีก็นวลๆไม่เหลืองมากตอนนี้เป็นยุค healthy ข้าวก็จะไม่มันมาก ข้าวนุ่มเหนียวหุงกำลังดีอร่อยมีรสชาติด้วยหวานๆมันๆเค็มๆอ่ะนิดๆอร่อยข้าวมีรสชาติไม่จืดไก่ทอดกินไก่เปล่าๆเนอะเขาปรุงรสมาหรือยัง ไก่ทอดกรอบเลยนะคะแป้งไม่แข็งเนื้อไก่นุ่มมีรสชาติเค็มๆนิดๆ ใส่น้ำจิ้มไก่ พอใส่น้ำจิ้มก็อร่อยหวานหวานเปรี้ยวๆเค็มๆตัวไก่เค็มๆเดี๋ยวชิมน้ำจิ้มขิง เป็นน้ำจิ้มสไตล์เหลวๆนะคะแต่ว่ารสชาติไม่จืดนะเปรี้ยวนำ กลิ่นเต้าเจี้ยวเค็มๆเปรี้ยวนำน้ำจิ้มเปรี้ยวนำข้าวมันไก่จะมันๆน้ำจิ้มเขาเลยเน้นเปรี้ยวนำตัดเลี่ยน เวลากินไก่ทอดอะชอบใส่น้ำจิ้มไก่กับน้ำจิ้มขิง ไก่ทอดอร่อยทอดมากรอบไม่แข็ง น้ำซุปมะนาวดองนะคะจะมีฟักน่องไก่สามชิ้นมีเห็ดหอมแครอท แปดสิบบาทนะคะ เปรี้ยวจากมะนาวดองสดน้ำซุปชุ่มคอรสชาติไม่จัดจ้านมาก ไม่ขมเป็นน้ำซุปมะนาวดองที่ไม่มีรสขมติดปลายลิ้นนะแต่ว่ามีกลิ่นมะนาว แต่ถ้าใครไม่สั่งซุปอ่ะก็มีซุปฟักเปล่าๆหอมข้าวมันไก่อยู่แล้วนะคะ มีรสชาตินิดๆรสชาติธรรมชาติไม่ได้ปรุงแต่งเยอะ เดี๋ยวกินไก่ต้ม ธรรมดาเหมือนกันหกสิบบาท น้ำจิ้มอร่อยนะ อืม หนังไก่เนียนเนียน คือเนียนมากไม่เห็นจุดๆหนังไก่อะปกติจะเห็นขนไก่รูๆใช่ไหม ไก่เนื้อเนียนนะคะไก่นุ่ม หมดเกลี้ยงเลย
อร่อยรสชาติถูกปาก
ชอบอะไรข้าวมันไก่ร้านนี้คะ
ทั้งข้าวทั้งเนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่เขาก็นุ่มดี และน้ำจิ้มอร่อยค่ะ น้ำจิ้ม
ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฟักชิ้นใหญ่ เครื่องในจานละหกสิบบาทไม่ได้เอาไส้มามีตับมีกึ๋น กึ๋น นุ่มดีมีเอ็นกรุบกรุบนิดนิด นี่ตับตับ ตับชิ้นหนานะคะ ตับนุ่ม ขนมเบื้องเล็กเจ้าเก่า
ขายหยุดวันจันทร์นะคะ
โหให้ไส้เยอะไส้เค็มไส้หวาน
ตัวไส้เค็มก็จะมีมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใช้ใบมะกรูดใช้หอมแดง หนักไปทางพริกไทยค่ะ
ไส้นี่ทำเองทั้งหมดไหมคะ
ตัวนี้ทำเองหมดเลยค่ะฝอยทองทำเองจะไม่ค่อยหวาน
ขั้นตอนเยอะนะคะ
เหนื่อยมาก
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ละคะ
เจ็ดสิบสามแล้วค่ะ ขนมเบื้องไทยอันนี้ตัวนี้เป็นแป้งถั่วนะคะ
เพราะว่าแป้งอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นที่ไหน
อ๋อ จะเป็นแป้งถั่วไม่ค่อยมีแล้วค่ะ น้อยน้อยเจ้า น้อยเจ้าที่จะทำน้อยเจ้า
อันนี้จะมีโรยถั่วต่างหากด้วย
อันนี้จะเป็น
คือตัวแป้งอ่ะเนื้อจะไม่ได้เนียนตัวแป้งจะมีแบบเหมือนเป็น texture ถั่วถั่ว
เอ่อเป็นถั่ว ถั่ว ถั่วที่คั่วไงคะ
เป็นพุทราเชื่อม
พุทราเชื่อมค่ะ ถ้าเราใช้ลูกพลับเราจะขายราคานี้ไม่ได้ มันจะแพงหน่อยนะ
ค่ะอันนี้เป็นไส้เค็มนะคะจะมีไส้เค็มไส้หวานแล้วก็ไส้รวม อันนี้ไส้เค็มก็โรยด้วยมะพร้าว แป้งกรอบกรอบเค็มๆแต่แป้งกรอบมากแป้งบางกรอบมาก ตัวแป้งอ่ะเหมือนกินแล้วมันมันมันเป็นถั่วด้วยนะคะไม่ได้แบบแป้งอย่างเดียวอะ กินแล้วแบบมันๆถั่วๆ ข้าวมันไก่อร่อยข้าวมันก็อร่อยไก่ต้มไก่ทอดก็อร่อยไก่นี่เนื้อเนียนเลยสงสัยเจ้าของเลี้ยงอ่ะคงแบบทาครีมให้ไก่ก่อนนอน <laughs> ไงเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ กินขนมต่อ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ